เดินเลยค่ะ ปกติเลย เดินมา ดีมากค่ะ คลายหัวไหล่ เปิดปาก ไม่ต้องเกร็งมาก ครูแอนนี่สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูแอนนี่จะมาตอบคอมเมนต์นี้นะคะ การเดินที่ถูกต้องสำหรับคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงนะคะ อันดับที่1เลยนะคะ เริ่มต้นคือหน้ามองตรงค่ะ คอยืดยาว คอยาวๆค่ะ เปิดหัวไหล่ออกนิดนึงค่ะ กดไหล่ต่ำนะคะ แล้วหลังตรง หลังยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกทางปากยาวๆ แล้วคลายไหล่ออกค่ะ เก็บหน้าท้อง คอยืดยาวอย่าลืมหน้ามองตรง เปิดปากหายใจเท่มากค่ะ เก็บก้นอึ๊บนี่เข่าตึง เหมือนกันเลยค่ะ เก็บหน้าท้องนะคะ มือคลายๆหน่อยค่ะ ฮุกตัวนิดนึงนะคะ เวลาที่เดินเมื่อกี้นะคะ จะเห็นว่านายแบบและนางแบบเนี่ยเดินแบบปล่อยตัวแบบนี้ ก็คือพุงจะป่องแล้วหลังจะแอน เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเราต้องทำให้หน้าท้องแข็งแรงขึ้นโดยการออกกำลังกายให้ถูกต้องถูกไหมคะ ฉะนั้นให้เก็บหน้าท้องนะ อย่าลืม เก็บหน้าท้องเสร็จชอบลืมหายใจ หายใจใหม่ หายใจเข้าลึกทางจมูก หายใจออกทางปากยาวๆ คอยืดยาว หน้ามองตรงสง่ามากค่ะ ไหล่เปิด up chest up ยกอก เก็บหน้าท้องเกร็งก้นเข่าตรงนะคะ หัวไหล่คลายๆ หายใจเข้าลึก หายใจออกลองก้าวขาซ้ายขาขวากันค่ะ มาค่ะ พร้อมกันนะคะ หน้ามองตรงคอยืดยาว หัวไหล่เปิด เก็บหน้าท้องนะคะ เดินเลยค่ะ ปกติเลย เดินมาสิคะ มือแขนแกว่งนิดเดียวพอค่ะ เดินไปเรื่อยๆเลยค่ะ ดีมากค่ะ คลายหัวไหล่เปิดปาก ไม่ต้องเกร็งมากค่ะ เก็บหน้าท้องเอิบ